ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม TomoChan นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Grand Piece Online นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังไปทำฮาคิ V2 นะครับ เนี่ยกำลังนั่งเรือไปเลย ตอนนี้ก็อยู่โลกหนึ่งนะยังไม่ได้ไปโลก2โอเค เดี๋ยวเราก็ไปโลก2กันเลยนะ ไปทำฮาคิ V2 นะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ มาถึงโลก2แล้ว มันจะถึงแล้วนะครับ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ้าว โอ้โห ผมเพิ่งเคยมาที่ครั้งแรกนะ เกาะสวยมาก มาทำฮาคิ V2 กันเลยนะครับ ให้ฮาคิสังเกต V2 นะครับ มา นี่ กดนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ มา หนึ่ง สอง อ้าว อ๋อ ใช่ 300 <laughs> นึกว่าให้ทำอะไรมากกว่า300 มา เริ่ม เฮ้ย เฮ้ย นี่ อย่างง่าย easy มากครับ ผลจากการเล่นโอสุ โอ้ย พลาด เฮ้ย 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 พลาด พลาด เฮ้ย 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 เริ่มห่างแล้ว เริ่มห่างแล้ว เฮ้ย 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 เย้388โอ้โอ้388อ่ะ ชนะเรียบร้อยนี่ครั้งเดียวได้ ได้แล้วผู้เปิดให้คิดสังเกตดู นี่ดูได้ด้วยเขาน่าจะดูได้เขาใช้อาวุธอะไรมั้ง <laughs> ดูเขาถืออะไรอยู่สักอย่าง ผมไม่แน่เหมือนกัน โอเค คลิปนี้ก็สำเร็จแล้ว ฮาคิสังเกต V2 นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยให้เพื่อนๆดูโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ